ขอบคุณพวกท่านมากนะที่คอยทำนุบำรุงเรา วันนี้เราต้องออกเดินทางไปพักที่ตำบลอื่นแล้วละหลักธรรมใดๆที่เราเคยได้เทศสอนขอให้พวกท่านนำไปใช้ แล้วชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนเจ้าแม้ชาตินี้จะเกิดมาเป็นเหี้ยแต่ก็รักดีขยันมาฟังธรรมทุกวันชาติหน้าขอให้เจ้าได้เกิดเป็นคนนะจะได้ทำความดีได้สะดวกกว่านี้
น่าเสียดายจริงๆขอรับ นานๆจะมีพระผู้สำเร็จอภิญญามาให้พวกเราได้ทำบุญ หากท่านผ่านมานิมนต์แวะมาแสดงธรรมให้พวกเราฟังอีกนะขอรับ
อาสมนี้ว่าง เราจะเข้ามาอยู่ที่นี่แหละ ได้ข่าวว่าชาวบ้านที่นี่ใจบุญสุนทาน เราอยู่ที่นี่น่าจะสบาย
ท่านฤาษีท่านจะมาพักอยู่ที่นี่หรือขอรับ
อ้อใช่อาสมนี้ว่างอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ขอรับพอดีว่าท่านฤาษีอีกองค์เพิ่งเดินทางจากไปนะขอรับท่านมาอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันพวกเราจะได้มีที่พึ่งทางใจ อ้อปกติก็จะมีพญาเหี้ยตัวใหญ่มาไหว้พระฤาษีอยู่เสมอ ถ้าเข้ามาหาท่านท่านก็ไม่ต้องตกใจนะขอรับพญาเหี้ยตัวนี้ใจดีไม่ทำร้ายคนเขาอาศัยอยู่ที่จอมปลวกใกล้ๆนี่เองขอรับ พ่อ ฝูงเหี้ยออกมาเต็มเลย อ๋อมันออกมากินแมงเม่าน่ะฝนลงฤดูแบบนี้แมงเม่ามันชอบออกมาอยู่ใต้ดินมันคงร้อนนะลูก ลูกดูสิเหี้ยออกมากินแมงเม่าแล้วคนก็ออกมาจับเหี้ยไปกินมันก็เป็นวัฏจักรแบบนี้แหละลูกเอ้ย
เมื่อคืนฝนตกหนักท่านอยู่ดีไหมขอรับ
ดีสิเย็นสบายดีร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้ว เอ๊ะนี่มันเนื้ออะไรเนี่ยอร่อยดีนะ
เนื้อเหี้ยนะขอรับ เมื่อวานจับได้มาเยอะเลย มันออกมากินแมงเม่ากัน
อ๋อ เนื้อเหี้ย แล้วเนื้อนี่มันทำยากไหมเนี่ย
ง่ายมากเลยขอรับ ก็แค่เอาเนื้อเหี้ยมาคลุกกับข้าวเหนียวหนึ่งสุก เติมเกลือกับกระเทียมสับหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนก็เอามาย่างกินได้แล้วขอรับ
วันนี้เจ้าพญาเหี้ยจะมาหรือเปล่านะ ข้าจะดักฆ่ามันเอาเนื้อมากิน เนื้อเหี้ยนี่มันอร่อยดีแท้ นั่นไง มันมาละ
เอ วันนี้ท่านฤาษีดูท่าทางแปลกๆ จ้องเราตาไม่กระพริบเลย ปกติท่านก็จะนั่งอยู่ด้านใน ทำไมวันนี้ออกมานั่งตรงประตูล่ะ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจตรงทิศใต้ลมดูดีกว่า เฮ้ย นี่มันกลิ่นเนื้อพี่น้องเรานี่ สงสัยเจ้าฤาษีคงได้กินเนื้อเหี้ยแล้วติดใจ เลยคิดจะฆ่าเราเพื่อเอาเนื้อไปกิน ไม่ได้การละฤาษีผู้นี้ไว้ใจไม่ได้ เรากลับดีกว่า
เอ๊ะ เจ้าเหี้ยหายไปไหนนะ ไม่มาไหว้เราสักที เมื่อกี้ก็เห็นมาแล้วนี่ ฮะ หรือว่ามันจะรู้ตัวแล้ว นั่นมันหนีไปแล้ว เฮ้ย ไอ้ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ อยู่ไหนวะ เห็นหลังไวๆอยู่ตะกี้นี้
ฤาษีจอมโจรอย่างเจ้ามาบวชทำไมกัน เราเข้าไปหาเพราะคิดว่าเป็นผู้มีศีล แต่ตอนนี้เรารู้เช่นเห็นชาติเจ้าซะแล้ว ภายนอกเจ้านุ่งห่มหนังเสือ สวมชฎา ทำตนเป็นนักบวชผู้เว้นจากการเบียดเบียน แต่ที่แท้ในใจของเจ้านั้นช่างโสมม คิดแต่จะเบียดเบียนผู้อื่น
อย่ามาพูดมาก แกน่ะ ออกมาซะดีๆ ถ้าไม่ออกมา ข้าจะทุบจอมปลวกของเจ้า
เจ้านั่นแหละต้องออกไป ถ้าไม่ไป ข้าจะบอกชาวบ้าน ให้มารุมกระทืบเจ้าให้ตายซะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ต้องย้ายอีกแล้วเนี่ย